สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนนะคะ ก็มาอยู่กันที่
ตำหนักเพนียดคล้องช้างนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสวนพริกอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ข้างหลังนี้นะคะก็จะเป็นพลับพลานะคะ
เราจะพาทุกคนเข้าไปศึกษาประวัติศาสตร์ที่นี่กันเลยนะคะ
เพนียดคล้องช้างเดิมตั้งอยู่ที่วัดซองนะคะ ทางด้านทิศเหนือของพระราชวังจันทร์เกษม ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตรงกับสมเด็จพระมหาธรรมราชา มีการขยายกำแพงเมืองและให้ย้ายเพนียดมาอยู่ที่ทุ่งทะเลหญ้า ตั้งอยู่ตำบลสวนพริกในปัจจุบันนี้ เป็นเพนียดคล้องช้างนั่นเอง เพนียดนั้นมีความสำคัญในอดีตเป็นอย่างมาก เพราะเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์เสด็จมาประทับทอดพระเนตรการคล้องช้าง ซึ่งเป็นประเพณีที่ทำกันมาแต่โบราณ เพื่อนำช้างมาใช้ประโยชน์ ทั้งยามปกติและยามสงคราม ซึ่งการคล้องช้าง ทำกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าจึงได้เลิกลาไป
ส่วนปากทางพระที่นั่งเพนียดสองข้าง ล้อมรอบด้วยเสาซุง ข้างนอกจะเรียกว่าปีกา แยกออกเป็นสองข้างรอบเพนียด เป็นปีกาเพื่อเป็นการบีบช้างให้เดินเข้าสู่เพนียดคล้องช้าง ในการนำช้างเข้ามาทำการคล้องช้าง
ส่วนเพนียดนั้นเป็นกำแพงดินประกอบด้วยอิฐเสมอยอเสา
เสาตรงเตง คือส่วนเสาที่มีลักษณะคล้ายเสาตะลุง แต่มีขนาดใหญ่กว่าเสาตะลุง เป็นเสาลอยปลายด้านหนึ่งเป็นเชือกเพื่อดึงให้ช้างเข้ามาทีละตัว จากปีกาเข้ามายังด้านในของเพนียดคล้องช้าง ส่วนเสาที่อยู่ภายในจำนวนมาก นั่นเรียกว่าเสาตะลุง เสาตะลุงเป็นเสาที่อยู่ภายในเพนียดมีลักษณะเป็นเสาซุง หัวกลมๆ และมีร่องให้นำเชือกช้างไปใช้สำหรับเป็นเชือกคล้องขาช้าง และนำเชือกนั้นมาคล้องยังเสาตะลุงอีกทีหนึ่ง เพื่อให้สามารถคล้องช้างที่ถูกเลือกตามตำราคชลักษณ์ได้นั่นเอง
สำหรับศาลาไม้ตรงกลางนั้น เรียกว่ามณฑปพระเทวกรรม ภายในประดิษฐานพระพิฆเนศ ซึ่งเป็นหลักความเชื่อในการคล้องช้าง และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเพนียดคล้องช้างแห่งนี้อีกด้วยค่ะ พระที่นั่งคชประเวศมหาปราสาท คือพื้นที่ภายในเพนียดสำหรับกษัตริย์เสด็จมายังพลับพลา มีไว้เพื่อคัดเลือกช้างตามหลักคชลักษณ์ และรวมทั้งเป็นพื้นที่ในการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่มาชมการคล้องช้างอีกด้วยค่ะ
นี่ไง เราเจอเหน่งแล้ว
สวัสดีครับ ผมชื่อกฤษณะเรืองไพศาล อยู่ที่เพนียดคล้องช้าง ผมมีวิธีการวันของผมครับว่าวันหนึ่งผมทำอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาดูการขี่ช้างกันนะครับ เราจะไปดูช้างอาบน้ำกันนะครับ ของผมก็คือตอนเช้าผมจะเอาช้างออกจากหลักไปลงน้ำให้หญ้าเขา พอตอนกลางวันผมก็จะเอาลงน้ำให้หญ้าเขาเหมือนเดิม ตอนเย็นลงน้ำเหมือนเดิมครับแล้วก็เขาหลักและหญ้าเขาครับ
เราเข้าใจแล้วอะไรก็เหมือนเดิมทุกวัน
แล้วช้างอ่ะขี้ช้างเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
เก็บเก็บตอนไหนบ้างเก็บตอนไหน
เย็นอย่างเดียวเลย
อืมโอเคเลย
ทีเดียวเลย
เออเข้าใจ
และสุดท้ายนี้นะคะก็ขอเชิญชวนทุกๆคนมาเที่ยวที่เพนียดคล้องช้างที่นี่นะคะ มาชมช้าง มาดูวิถีชีวิตคนที่นี่นะคะ
แล้วพระเนียดคลองช้างก็อยู่ที่ตำบลสวนพริกอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดอยุธยาค่ะ
พากันมาเที่ยวที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ